ลำขนาด ลำแต๊ๆ เป๋นดีถูกใจ๋ นกแลก็คือนกเอี้ยง เสียงแจ้วแจ้วก็คือนกเอี้ยง มันเลี้ยงควายเฒ่า ควายกิ๋นข้าวนกเอี้ยงหัวโต หัวโตโต กิโล 5 บาท ลำขนาด สาวเหนือกิ๋นปลาแซลมอนกับมันต้ม ดะ เหมาะขนาด สุดยอดเลยค่ะ กิ๋นไปแม่ก็ร้องเพลงไป เออ เนาะลูกเนาะ ละอ่อนเหนือมาอยู่เดนมาร์ก นภาเกิดที่เดนมาร์กนะค่ะ เกิดตั้งแต่น้อยๆ ดะ เลยมาเป๋นคนเดนมาร์กเหียจ้อย แต่ก็ยังบ่ลืมกำพืดตั๋วเก่านะเจ้า ยังเป๋นคนไทยอยู่นะเจ้า วันนี้ก็ไปโรงเรียนไทยมาเจ้า ลำขนาด ลำแต๊ลำว่า ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก นภาชอบ แม่ทำหยังหื้อกิ๋น นภาก็กิ๋นหมด กิ๋นลำกิ๋นดี ส่วนแม่ชอบปลาทูเค็ม ส่วนลูกชอบปลาแซลมอน เออ ไปคนละดอยเลยลูกเนาะ โอเคเจ้า บ๊ายบายเจ้า